ศัพท์ภาษาอังกฤษที่ลงท้ายด้วย เออ
Doctor.
Writer.
Computer.
Rider.
Communicator.
Winter.
Applicator.
ทำยากด้วย
Summer.
Soldier.
หนึ่ง
Ruler.
Putter.
Brother.
Thunder.
Sister.
เอาโดนเอาไปแล้ว
เฮ้ย
หนึ่ง
เฮ้ยทำไมเขาให้เวลาน้อยลงอะ
สอง
Gather.
Gather.
เก็บเก็บ
อ๋อ
หนึ่ง
Folder Folder
ยังเล่นง่ายต่อไป Father.
มันก็ต้องมีคำว่า mother
Oh my god Grandfather
แน่นอนว่า Grandmother ค่ะ
คำขอซื้อเวลา
มันเหลืออะไรอีกบ้างวะ
หนึ่ง
มีอาชีพ
สอง
Designer.
Editor.
Dictator.
Older.
Content creator
Proofreader.
เขาอยากให้เป็นคอนเทนต์ short form อะครับ
ไม่อยากให้ยาวอ่ะอย่าชวนคุยดิ
หนึ่งสองสามสี่
เดี๋ยวมันมีคำหนึ่งแป๊บนึง
ห้าหมดเวลา
ชวนคุยแล้วงง